ทุกคนคิดว่า flow กลางกรุง flow ยังไง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศของใจกลางเมือง โดยจักรยานให้ยืมของกรุงเทพมหานคร ที่ร่วมกับแอป Anywheel ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดจาก App Store หรือ Play Store ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทต่อ สามสิบ นาทีเท่านั้น ราคาถูกมากและใช้งานได้ง่าย Anywheel เป็นโครงการของกรุงเทพมหานครที่จัดขึ้นเพื่อลดมลภาวะของสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ก๊าซหรือการใช้ท้องถนนนั่นเอง ใช้เวลาเพียงไม่นานก็ถึงเกาะรัตนโกสินทร์แล้ว สถานที่แรกที่เราจะแวะไปก็คือวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวจากทั้งในและต่างประเทศมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก โดยมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเป็นไทย โชคดีมากที่วันนี้อากาศดี แถมวิวข้างทางก็สวย เป็นอะไรที่โรแมนติกมาก แวะชมความสวยงามที่กระทรวงกลาโหมกันสักหน่อย feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย มาเที่ยวอย่างหนำใจแล้วก็อย่าลืมนำเอาจักรยานมาคืนเขาด้วยนะ การคืนก็ง่ายเหมือนกัน เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code แค่นี้ก็เป็นการคืนจักรยานแล้ว รวดเร็ว สะดวก ง่ายดาย